ได้ไหม อะไรที่ขอ ให้ทองเต็มไหหากต้องพัน
เฮ้
อีกทีขอให้ชีวิต
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแชร์ตัวเอง
ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวย ปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงตำรวจชื่อเสียงต้องไกลทุกที่ ทำอะไรให้สำเร็จ จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรง
สวัสดีค่ะ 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 พบกันอีกแล้วกับ
ขอให้รวยปัง
ผ่องนภานะคะ ที่หน้าเพจผ่องนภาเนรมิตชีวิตด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะคุณขา
ขอให้ดังเปรียง ขอให้
วันนี้เราเดินทางมาถึงวันที่ 4 แล้วนะจ๊ะ
ยิ่งขึ้นไป
เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อน
ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวยขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บ
เฮ้ ขออนุญาตแชร์ตัวเองสัก2วินะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไป สวัสดีทั่วโลก สวัสดีผู้ใดที่เข้ามา เบิ่งช่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ช่องนี้เนาะจะเป็น ช่องพลังใจ พลังคิดบวกเนาะ สังคมมาเป็นสังคมคิดบวกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คิดลบมาจักปีแล้วชีวิตก็ยังซ้ำเก่า ลองมาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีคิดเบิ่งก่อนนะ หลายๆคนเนาะตามหาความ หลายๆคนตามหาความสำเร็จ โอ้ย ทำงานเป็นลูกน้องเขา เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่รวย ก็เพราะว่าเรา บ่มีความ เรา มันเป็นจากที่ว่า ความคิดของเรา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฟังเด้อ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว โคตรโชคดีอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตแชร์เจ้าของก่อน แชร์ผู้เจ้าซะก่อนนะเนาะ แชร์เจ้าของก่อนเด้อ ในการประสบความสำเร็จ ถ้ามี3ข้อนี้เราสิประสบความสำเร็จแล้วสิ โอ้โห ทะลุแจงแทงทะลุเนาะ มันเป็นจั่งใดลองมาฟังเบิ่งก่อนนะ เอ้า มาเป็นภาษาบ้านเจ้าของบัดนี้พี่น้อง กับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้า สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับผ่องนภานะคะ ที่หน้าเพจผ่องนภาเนรมิตชีวิตด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ทุกคนค่ะ บายผ่องนภาเองจ้า วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันในหัวข้อ3เทคนิค 3 เทคนิคในการประสบความสำเร็จมันง่ายมากๆเลยมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าเฮ้ยเราต้องมีสิ่งนี้เหรอเราต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้เหรอเราถึงจะประสบความสำเร็จ มันง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะมันเปลี่ยนแค่ความคิดของเราเองมันไม่ได้เปลี่ยนที่ใครไม่ได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนที่ตัวของเราและภายในจิตใจของเรานั่นเองนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ตามด้วยชื่อเสียงของไก่ทุกที่ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้มาช่วงบ่ายๆนะคะทุกคน มาช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้นะคะมาใครที่เข้ามาแล้วนะคะมารับความรู้สิ่งดีๆที่ผ่องนภาจะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะกับการที่เราจะประสบความสำเร็จเราต้องมี3สิ่งนี้นะคะทุกคนถ้ามี3สิ่งนี้แล้วเราจะสำเร็จแบบรวดเร็วสะปื๊ดสปาดเร็วมากๆเร็วยิ่งกว่าแสงแรงแซงอะไรนะเขาเรียก <laughs> แรงแซงทุกผลลัพธ์แน่นอนนะคะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีจ้าสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะวันนี้นะคะ3เทคนิคในการประสบความสำเร็จนั้นเราข้อ1นะคะอันดับแรกก็คือ เรา อารมณ์ความรู้สึกของเราอารมณ์ความรู้สึกของเราหมายความว่ายังไงคะทุกคนหมายความว่ายังไงหมายความว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าเราจะเสกสร้างชีวิตนั้นเราต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองควบคุม เขาเรียกว่าควบคุมอารมณ์อารมณ์ในที่นี้ก็คืออารมณ์ที่หงุดหงิดโมโหนะคะขี้นินทาอะไรก็แล้วแต่อารมณ์ที่อยู่ในเชิงลบนะคะเพราะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงเพราะมันไม่ได้ทำให้มีสิ่งดีๆเข้ามาหาเรามันมีแต่สิ่งที่จะทำให้ ตัวเราหรือว่าจิตใจของเรารู้สึก เหี่ยวเฉาหรือว่าเศร้าสร้อยนั่นเองนะคะทุกคนข้อ1ก็คืออารมณ์ความรู้สึกอันดับแรกเราต้องเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกของเราก่อนเปลี่ยนจากจิตใต้สำนึกของเราเปลี่ยนจากภายในของเรานั่นก็คือการ self talk กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ใส่คำพูดดีๆใส่ภาษาดีๆให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นภาษากายหรือว่าภาษาเขาเรียกว่าอะไรภาษาจากข้างในนะคะทุกคน เปลี่ยนการ self talk ใส่คำพูดดีๆพูดดีๆกับตัวเองพูดชมเชียร์ให้พลังตัวเองพูดในสิ่งที่เราอยากจะได้พูดในสิ่งที่เราอยากจะเป็นอย่างเช่นเฮ้ยฉันเป็นคนเก่งมากเฮ้ยฉันเป็นคนสวยและรวยมากเฮ้ยฉันไม่ว่าฉันจะหยิบจับอะไรฉันก็ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนมากมายนั่นก็คืออันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะทุกคนยกตัวอย่างให้ฟังมันก็แล้วแต่เราจะใส่คำพูดแบบไหนให้กับตัวเรา เน้นนะคะ เน้นเป็นคำพูดเชิงบวกนะคะทุกคนค่ะ เพราะถ้าเราพูดภาษาดีๆ ภาษาบวกๆให้กับตัวเราหรือว่าจิตใต้สำนึกของเรา เขาจะรับคำสั่งจากตัวเรา เฮ้ย ฉันต้องการชีวิตแบบนี้ ฉันต้องการที่ ฉันต้องการที่จะเป็นคนสวยและรวยมาก ฉันต้องการความเป็นมหาเศรษฐีอะไรก็แล้วแต่ใช้ภาษาดีๆ ภาษากายให้กับตัวเองในเชิงบวกนะคะทุกคน ใส่ภาษาเชิงบวกเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ เป็นภาษาที่ทำให้เราไปต่อ เป็นภาษาที่เราพูดกับตัวเองนะ เฮ้ย ฉันมีความสุขจังเลยอะ เป็นภาษาที่เราพูดแล้วเรารู้สึกดี รู้สึกดีจากภายในของเรา เรารู้สึกดี มองอะไรก็ดีไปหมด และข้อที่2นะคะ ก็คือการมโน การเห็นภาพ การเห็นภาพว่าเราอยากจะเป็นคนแบบไหน เราอยากจะมีบ้านแบบไหน เราอยากจะมีเงินสักกี่ร้อยล้านในบัญชีธนาคารของเรา ให้เรารู้สึกมโน หรือว่าเห็นภาพ สะกดจิตใต้สำนึกของเราว่า เฮ้ย ฉันปรารถนาบ้านเดี่ยว ราคา 3 ล้าน ประมาณนี้ ซื้อด้วยเงินสดๆ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เฮ้ย ฉันต้องการมีเงินในบัญชี มีเงินเก็บ 100 ล้านบาท จากการทำธุรกิจออนไลน์นะคะทุกคน เพราะว่าธุรกิจออนไลน์นะคะ เราสามารถรับรายได้ โดยที่ไม่จำกัดรายได้ เราจะรับรายได้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือการมโน การเห็นภาพ การที่เราเห็นภาพแล้วเรารู้สึก ฝังจิตใต้สำนึกของเรารู้สึกบ่อยๆ คิดซ้ำๆ คิดบ่อยๆ คิดซ้ำๆ รู้สึกดีในระหว่างที่เราคิด หรือว่าเรารู้สึกดี และเราพูดตอกย้ำกับตัวเอง ฉันปรารถนาที่จะมีบ้านเดี่ยวราคา 3 ล้านบาท ด้วยเงินสด ฉันปรารถนาที่จะมีรถเบนซ์ราคา 2 ล้านบาท ด้วยเงินสดๆ ฉันทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ฉันปรารถนา ฉันปรารถนาที่จะใช้เงินสดๆเท่านั้น ฉันปรารถนาที่จะเป็นนักธุรกิจออนไลน์ระดับโลก อะไรประมาณนี้ เราก็ใส่เข้าไปค่ะ การมโนแล้วก็พูด การพูดแล้วก็การมโน มโนในสิ่งที่เราอยากจะได้ มโนในสิ่งเฮ้ย ฉันประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ในวันที่เราประสบความสำเร็จนั้น เราใส่เสื้อผ้าแบบไหน ใส่ชุดแบบไหน อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้มันมาถึงข้อที่3นะ ข้อที่3ก็คือ การสวมการเป็นนะคะทุกคนค่ะ สวมการเป็นว่าเราอยากจะเป็นคนแบบไหน เฮ้ย เราอยากจะเป็น เรา ให้เราสวมการเป็นเลยนะคะ เหมือนกับว่า copy นะคะ เอาแบบที่เราอยากจะได้มาเป็นตัวของเราในแบบของเรา นั่นก็คือ เฮ้ย เราจะเป็นมหาเศรษฐี เฮ้ย แล้วมหาเศรษฐีเนี่ยเขาแต่งตัวยังไงนะ เขาเดินยังไง เขาหายใจยังไง เขายิ้มยังไง แม้กระทั่งแบบนี้นะคะทุกคน เก็บรายละเอียดแล้วมาก๊อปปี้เป็นตัวของเราเอง ทำก๊อปปี้หรือว่าสวมกันเป็นให้แบบวันที่เราประสบความสำเร็จนั้น เราจะยิ้มมีความสุขแบบไหน หน้าตาท่าทางกิริยาของเราและทุกคนในครอบครัวของเราเขาจะรู้สึกยังไง และเขาจะแสดงความยินดี และเขาจะรู้สึกยิ้มแบบมีความสุข ยิ้มจากหัวใจ ยิ้มทางสายตา ไม่ยิ้มทางใบหน้า ยิ้มจากภายในออกมาสู่ภายนอก เปล่งพลังความสุขออกไปให้กับทุกๆคนจ้า